ครับพี่น้องมาเบิง อุ้ย ชีวิตอีกมุมหนึ่งของสมเพียง นี่ครับผม จากการที่เขากินแล้ว
อืม
ดูครับผม ขยะล้วนๆโยนมานี่แหละครับโยนมานี่แหละข้างบ้านนี่แหละฮอดเวลาเขาก็เก็บบัดนี้เอามาและตีเทามาและตี มามามาเก็บใส่กันมาพี่มาพี่มาพี่เทาเนาะ โอ้อืดข่อยมาแล้วเอาเร็วเร็วมาพี่ เอาจับ จับโอ้ยอืดเอ้ยเจ้าอย่าเฮ็ดท่านั่นเทาเจ้ามันคนหนาหัก ถ้าเจ้าเฮ็ดท่านี่นะ หนาฮักหนาฮัก อุ้ย
เอา
เป็นหยัง
เจ้าเปียงคือบ่เฮ็ดผู้เดียวเจ้าเปียงคืออันข่อยไม่เฮ็ดน้ำเนี่ยเนี่ย
เอา ก็ให้เจ้าจับถุงนี่เห็นบ่นี่ข่อยก็อีได้จับขวดใส่ นี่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  เดี๋ยวข่อยจะไปซื้อ อ้าวลูกสาวหน่อยข่อยมามาช่วยพ่อเหรอลูกมานี่มานี่มานี่เออ
เท้า ลูกเจ้าว่าเฮ็ดกันได้สองคนน่ะ
เออเฮ็ดน้ำกันดูเนาะเอาอีหลาจับถุงลูกอีหลาจับถุงเออ เอาอีหลาจับดีๆ
โอ้ย
ใส่เขาใส่กันใส่กัน
มันสิแสดงละครจักหน่อยก็ได้
เดี๋ยวพ่อจะไปซื้ออมยิ้มมาให้
โอ้
ดีป่ะ
ยอมยิ้มพะนะ
ดีไหม เอ้ยนี่แหละครับกินแล้วก็เก็บ
เดี๋ยว
มันมี
นี่
ไปทำเล็บมาก็คือตัดเล็บ
คันท่า เท้าคันเฮาเหยียบ เอาเสียมันสิใส่ได้หลายเด้
เอออีหลีว่ะเออแม่นอีหลีว่ะลืมคิดพ่อว่ะ
อืม
โอ้ เหยียบใช่ดิเท้าเหยียบไปแล้วข้า
เปิดฝา
เปิด
ฝา
ก่อน เปิดฝาก่อน
เออ บ่ลูกบอกเปิดฝาก่อน
เปิดฝาเหรอ
ใช่
ว่าเปิดฝามันสิเฮ็ดได้ติอีพอข่อยเออ
เทก่อนบ่ขนาด
เอาเทมันพอมาถุงหนามีหลายบ่อึดบ่อยากใส่เปียกข้าวโพดมาใส่ข้าวโพดมาน่ะเก็บทิมเบิดกูละเงิดละงอหลายแทนที่สิเก็บไว้ถ้าใส่ถังขยะใส่ขยะใส่ขยะ
ลังมัน
อืม
ลังสินค้าที่เขาสั่งมาจากตอตอนั่นล่ะ หลายหลายให้พี่น้องเอ้ยจนได้เอาไปขาย
เอ้ย จะมาเว้าคือหลายเถอะ
อืม มองเขาใช่
เท่า โอ้ยเนาะก็จะแม่นเฮ็ดแฮงเนาะเห็นว่าก็ได้แล้วแม่ข้างเฮียนเฮาหมองซอกนั่นมันมีแนวไปตาเอาไปขายบ่
อุ้ยแดด
เจ้าอย่าลืมเอาถังขึ้นรถให้ข่อยเด้อมื้ออื่น
มองเขาห้างก็เอาไปขายเออ
อืม
เอา
กระติกเพิ่นก็ให้มาดอก
หนักกิโลเขาอุ๊บอันนี้ขวด ไปขายก่อน ดีกว่าถิ่มไว้
อืม
ส่วนนี้ก็เป็นทีวีพี่น้อง ทีวีห้าสิบห้านิ้วนะครับ นี่ ทีวีจอแบน ห้าสิบห้านิ้ว ครับนี่แหละเดี๋ยวมาดูกันว่าที่ได้จักบาทพี่น้อง เดี๋ยวไปขายกัน เอากะสิเอาของไปขายด้วยบาทนี้ครับ นี่ ดูซิว่า ครึ่งรถนี้เราจะได้กี่บาท มาดูกันมาดูกัน นี่ได้มาแล้วนี่ไง <laughs> เก็บเล่นๆก็ได้แล้วเนี่ย <laughs> ได้ค่าขนมอันดาพอดีเลย นี่ได้ของแถมด้วยนี่ไงนี่ไงเป็นไงล่ะเยี่ยมไปเลย อันไหนของหนูอันไหน โอ้โหมาขายของเก่าได้ของแถมด้วยนี่ไงเยี่ยมไปเลย